สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา CASIO G-SHOCK นะครับ จากร้าน Siam-naliga ปิ่นเกล้านะครับผม รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็นโมเดลใหม่เปิดตัวเดือนตุลาคมนะฮะหลังหลังญี่ปุ่นเดือนหนึ่งนะครับ มาถึงกรุงเทพในตุลาคมปี ห้าเก้า นะครับ ใช้รหัส GA ห้าร้อย นะครับผม จี เอ เนี่ยมันมีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ร้อย หนึ่งร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อะไรร้อยห้าสิบ สองร้อย สอง สามร้อย จนมาถึงปัจจุบันถึง GA ห้าร้อย นะครับ ก็คงจะมีลูกหลานต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ใช้ตระกูล GA ห้าร้อย ตอนแรกที่เห็นในเอกสารบริษัทที่ส่งมาประมาณสัก สองสาม เดือนก่อน บอกตรงไม่ถูกชะตากับนาฬิกา ทรงนี้นะฮะ ส่วนตัวพี่ไม่ชอบนาฬิกาทรงแบบนี้ คือมัน มันดู symmetry อ่ะ อ่า คือมันดูสมมาตรไปหมดเลยนะ คือซ้ายขวามันเท่ากัน แล้วมันก็ มีไอ้ข้างล่างเป็นแถบๆ เหมือนปากคนอะไรเงี้ย คือส่วนตัวพี่ไม่ชอบนาฬิกาทรงนี้บอกตรงๆแล้วกันนะครับ เอ่อ ก็ ตอนตอนที่ออเดอร์แล้วของเข้ามาเนี่ยก็ยังคิดในใจมันจะจำหน่ายได้เยอะไหมนะรุ่นนี้มันจะเหมือนตระกูล GA ร้อยสิบไหมนะมันจะขายดีไหมนะก็คิดนะยอมรับว่าคิดเยอะตัวนี้ครับต้องบอกตรงๆว่าคิดเยอะ เพราะทรงไม่ค่อยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยส่วนตัวนะครับส่วนตัว แต่ก็ไม่สามารถเอาความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยไป ไปวางเป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐานให้กับทุกคนได้นะครับเพราะว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็ทีมดีไซเนอร์กับวิศวกรที่ญี่ปุ่นเขาคงต้องคิดมาดีกว่าพี่เยอะเขาถึงออกแบบทรงแบบนี้มานะครับผม ซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาก็เขียนไว้นะครับว่าแรงบันดาลใจเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องของเกียร์เฟืองของจักรยานนะครับผม ตัวนี้มันจะเน้นไปทางด้านงานการใช้งานกีฬาก็คือว่าปุ่มกดต่างๆเนี่ยมันจะสะดวกต่อการใช้ในการจับเวลาอะไรประเภทนี้นะครับผมตอนนั้นพี่ก็ไม่ค่อย get บอกตรงเพราะมันเห็นแต่รูปนะครับ พอตัวจริงมาเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย <laughs> หน้าปัดมัน พี่เห็นทีแรกพี่นึกถึงอะไรรู้ไหมครับน้อง เอ่อบริษัท CASIO อย่าว่าพี่นะครับพี่นึกพี่มองนี่ที่หนึ่งพวกกระทะโคเรียคิงอ่ะที่โฆษณาวูดดี้โฆษณาในทีวีตอนนี้คือเวลาเดี๋ยวดูข้างๆแล้วกันนะพูดไม่เห็นภาพ ขอเอาตรงนี้ก่อนนะครับอ่าเอาสีแดงนั่น คือมันมาตอนแรกมันมาอย่างเงี้ย พี่พี่จับมาแล้วพี่ถืออย่างเงี้ยเขาจะเปิดไฟใส่นะ พี่นึกถึงกระทะมันเป็นเงี้ยมันเป็นแอ่งมันเหมือนกระทะโคเรียคิงที่โฆษณาวูดดี้โฆษณาตามทีวีอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างแอ่งอย่างเงี้ยพี่นึกงั้นเลยนะจริงๆนะ แต่พี่มาสะดุดตาตรงสายมันอะ คือสายเป็นแบบเนี้ยเออ ไอสายสไตล์แบบเนี้ยมันเป็นสายสไตล์เขาเรียกว่าเหมือนพวก wristband อะในการที่เป็นวัด heart rate ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสายประเภทในการสปอร์ตอะแบบว่าใส่เล่นกีฬาขี่จักรยาน วิ่งอะไรเงี้ยคือสายมันจะอารมณ์ประมาณนี้คือเป็นโค้งๆทรงประมาณนี้นะครับเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าเขาออกแบบมาสำหรับการเล่นกีฬาสายแบบนี้นะไม่ใช่แบบสาย G-SHOCK ทั่วๆไป แต่วัสดุเหมือนกันนะ ลองดูเนี่ยหน้าตามันแบบนี้แหละครับที่พี่บอกมันสมมาตร เห็นชัดไหมเนี่ย ขออนุญาตนะครับ อ่าต่อ เนี่ยมี Saturday บอกวันเสาร์สิบคือเดือนยี่สิบสองคือวันที่วันนี้วันที่รีวิววันที่ยี่สิบสองเดือนสิบนะครับตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ข้างล่างมีเข็ม สั้นเข็มยาวแล้วมีเข็มอันนี้อันหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้ชี้บอกฟังก์ชันต่างๆที่เราใช้งานแล้วก็ใช้เป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องระบบจับเวลาด้วยนะครับผมอ่า แล้วใต้จอนี่มีมีภาษาอังกฤษบอกไว้เพราะนั้นเวลาใช้ฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข็มมันจะชี้บอกฟังก์ชันชื่อฟังก์ชันนั้นๆนะครับผม ปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่มไฟนะครับดูเหมือนปุ่มไฟปุ่มนี้เป็นปุ่มจับเวลานะครับเดี๋ยวลองดูสมมุติน้องอ่าน้องอ่าขี่จักรยาน แทนที่จะต้องมาเข้าโหมดจับเวลาแล้วกดปุ่มเนี่ยน้องไม่ต้องต้องกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยฮะปุ๊บจับเวลาเลยเห็นไหมฮะ กดหยุดปุ่มเดิม เคลียร์ศูนย์ศูนย์ปุ่มนี้ จบเนี่ยฮะมันจะไวต่อเรื่องการใช้งานกีฬาครับเพราะ สะดวกทันใจอะกดปุ๊บจับเวลาเลย เดี๋ยวกลับเข้าฟังก์ชันเดิมก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวดูรูปทรงก่อน ผมอันนี้เป็นลายสักๆนะครับ มีเด่นอีกจุดหนึ่งคือมองดูด้านข้างให้ดีนะครับ เห็น slope ไหม คือพี่รู้สึกตรงนี้เลยอะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่รู้สึกว่ามัน ตรงนี้ตรงนี้มันไม่ได้ตัดตรงอะมันตัดเอียงมาคือเป็นดีไซน์ใหม่เขาอะนะตัดจุ๊บจุ๊บลงมาเนี่ยมันเป็นเอียงมานิดนึงอะเห็นข้างไหม อ่ามันออกเอียงนิดหน่อยอะนะ ก็เป็นดีไซน์เขาอะนะครับ รู้สึกสะดุดตานิดนึงอ่า ของศูนย์ ซี เอ็ม จี ครับผลิตที่ไหนเนาะเดี๋ยวพี่ดูให้ครับที่ฝาหลังเขียน เคสอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวให้เห็นกันจะๆเนาะ ใคร Case in Thailand กรอบกับสายนะเรียกว่ากรอบกับสายก็ได้ Thailand Japan Movement เครื่องญี่ปุ่นอ่านะครับตามข้อสรุปที่พี่บอกนะครับ นี่ที่ร้านขายได้ของศูนย์อย่างนี้นะครับไม่มีประกันร้านของยูไม่มีนะครับ โอเคอันนี้ดูครบแล้วนะฮะอันนี้สีแรกหัวเป็นตัวสเลดเงานะครับสาย แล้วถ้าคนชอบนะครับพี่บอกก่อนอย่าเพิ่งเอาพี่เป็นมาตรฐานเลยนะครับเดี๋ยวจะมีดราม่ากันอีกนะครับ ส่วนตัวพี่เฉยๆพี่ไม่ค่อยชอบทรงแบบนี้แต่พี่เชื่อนะส่วนตัวพี่เชื่อว่าเขาดีไซน์มาเนี่ยเขาคิดมาเยอะแล้วเพราะนั้นต้องมีคนที่ชอบสไตล์แบบนี้แหละนะครับผม ฟังก์ชันมีอะไรบ้างครับมีปลุก จับเวลาดูเวลาต่างประเทศมีไฟกันน้ำสองร้อยเมตรดูเวลาต่างประเทศได้ไม่มีระบบพลิกข้อมือและไฟติดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครคิดว่าจะใช้ฟังก์ชันจำเป็นต้องใช้ระบบพลิกข้อมือและไฟติดซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้คือจำเป็นต้องใช้เนี่ยข้ามตัวนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้อะไรเป็นพิเศษนะครับเป็น option เสริมไม่ได้ไม่มีไม่เป็นไรโอเคตัวนี้อยู่ในการพิจารณาได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวอีกตัวนะครับขอวางก่อน อ่ะตัวนี้นะครับอันนี้สีอีกสีหนึ่ง อันนี้ดำล้วน ดำพึมเลยครับปุ่มจะเป็นสีขาว อืม เหมือนกันตระกูล GA ห้าร้อย เอาตัวนี้มัน มี mark ไว้ด้วยนะตรงนี้ น่าจะการใช้งานตรงนี้จะเรียกว่าสวยงามก็ได้แต่ว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งเนี่ย เอ่ออาจจะช่วยเรื่องเวลามี friction หรือเปล่าให้มันเกิดแรงเสียดทานเวลาถอดออกจะได้ไม่ไม่ง่ายมากเกินไปอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เดาว่าเป็น friction แล้วจะเป็นเรื่องความสวยงามตรงนี้นะ โอเค ดูหลายมุม ครับ อืม เทียบกันสองตัวนะครับตัวนี้มันดูเตะตาดีแหละเอาตรงๆแต่ถ้าชอบเรียบๆนิ่งๆตัวซ้ายก็ไม่เลวครับ อ่ะหน้ามันเหมือนเรียกว่าเหมือนคนไหมก็คล้ายๆคนนะคนยิ้ม อืม ดูหลายมุมอ่ะวันนี้เน้นดูเนี่ยเห็นไหมมีเขียนว่า start stop จับเวลา ไฟสว่างไหมแน่นอนต้องมีคนถามอ่ะเดี๋ยว test ไฟให้ดูก่อนละขนาดอ่ะดูขนาดก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเอาตัวนี้แล้วกันเอ๊ะเอาตัวนี้อ่ะตัวดำนะเดี๋ยวตัวมันจะน้อยใจ ขนาดเนาะ วัดที่กระจกก่อนนะครับ อืม กระจกวัดได้สามสิบห้าประมาณนะประมาณสามสิบห้า ตัวเรือนนี่วัดจากขอบนอกถึงขอบนอกประมาณสี่สิบเก้า ห้าสิบนะประมาณแถวๆนี้สี่สิบเก้า ห้าสิบก็ประมาณประมาณใกล้ๆพวก จี เอ ทั้งหลายอะเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวมาดูไฟกันนิดหนึ่งว่าสว่างขนาดไหนนะครับ อ่ะเขาจะ ชันอ่ะเดี๋ยวลองปิดไฟดูนะ อ่าสักครู่กองโฟกัสได้ละประมาณนี้นะครับ พอเห็นไหมเนี่ยก็คือเห็นคือตามตามสูตรของ จี คือภาพจริงที่พี่เห็นไม่ใช่เห็นจากกล้องนี่คือภาพจริงที่เห็นเนี่ย ไฟมันมาสองทางนะครับด้านซ้ายบนกับขวาขวาล่างมาสองทางสว่างกว่าพวก จี เอ ร้อย ร้อยสิบนะ คือรับประกันอย่างนึงคือเห็นเข็มแน่ๆคือของจริงนี่คือเห็นเข็มแน่ๆนะครับเพราะว่ามันมาสองข้างเลยนะครับไฟสว่างขึ้นกว่าเดิมครับอันนี้ยืนยันครับ ส่วนจอดิจิตอลพอเห็นนะครับแต่เน้นดูเข็มดีกว่า โอเคครับเดี๋ยว ต่อครับ ก็เมื่อกี้ปุ่มไฟปุ่มนี้นะครับผม ส่วนฟังก์ชันเล่นต่างๆกดปุ่มนี้นะครับเนี่ยฮะ มีอ่าตัวนี้ตั้งเวลาถอยหลัง ดูเวลาต่างประเทศได้ ตั้งปลุก จับเวลาแล้วก็วนกลับมาเป็นเวลาปกตินะครับผม ข้างบนนี้มี Saturday วันเสาร์แล้วก็สิบกับยี่สิบสองเนี่ยเรากดปุ่มนี้ก็ได้เพื่อสลับเป็นเวลากับวินาทีหรือกดอีกทีหนึ่งก็เป็นวันแล้วก็เดือนแล้วก็วันที่นะครับผมอ่าเนี่ย อ่ะโอเคมีอะไรต้องแนะนำอุยชนไปแล้วอ่ะมีอะไรต้องแนะนำเพิ่มไหมเนี่ยเขาก็มีขนาดไฟรู้แล้วนะแล้วรูปทรง แล้วแต่ชอบนะครับขอว่างก่อนครับเริ่มเมื่อยมือ <sighs> พอดีเป็นไข้เพิ่งส่างครับยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เสียงถ้าเพี้ยนก็ขออภัยนะครับแต่คนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวมารีวิวนะครับ ซื้อที่สยามนาฬิกาก็แน่นอนก็จะมีใบประกันศูนย์เหมือนเดิมครับของศูนย์ ซี เอ็ม จี ใบนี้นะฮะทุกครั้งที่ซื้อจะมาซื้อหน้าร้านเราที่อยู่ในซอยบรมราชชนนี สิบเก้า นะครับอยู่ในกรุงเทพบางกอกน้อยเนี่ยก็จะได้ใบนี้ไปด้วยทุกครั้งหรือถ้าซื้อทางเว็บของร้านทาง ไลน์ ทาง ไอ จี ทางเฟซเนี่ย ก็จะมีอยู่ในกล่องใบนะครับอย่าลืมกรอกด้วยนะครับอ่า โอเคครับรุ่นนี้เป็นกล่องเหล็กนะครับพอดีไม่ได้เอากล่องขึ้นมาด้วยนะครับอยู่ที่ห้องสต็อกข้างล่างนะครับผม สนใจไงก็แวะมาดูตัวจริงที่ร้านได้ครับตอนนี้ร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี สิบเก้า ข้างในซอยเลยนะครับผม หน้าปากซอยคล้ายๆหมู่บ้านเลยครับทั้งในมีร้านนาฬิกาอยู่ก็ถามรปภหน้าปากซอยเขาก็ได้ครับเดี๋ยวเขาชี้ป้ายร้านให้เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งทุกวันนะครับผม ถ้าจังหวะเจอกันก็ได้เจอพี่ด้วยนะครับ หรือสั่งบนเว็บบนไลน์บน ไอ จี บนเฟซก็แล้วแต่สะดวกนะครับมาดูตัวจริงที่ร้านได้นะครับผม วันนี้ก็เอาแค่นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมส่วนลูกเล่นลึกๆเนี่ยก็มีบ้างเล็กน้อยแนะนำว่าลองดูในคู่มือเพิ่มเติมประกอบได้นะครับไม่ได้ยากรุ่นนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับผม ขอบคุณมากครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับแล้วไว้เจอกันอีกนะครับผม สวัสดีครับ